ไทม์ไลน์สำหรับเด็กนักเรียนที่เรียนอยู่ในประเทศอังกฤษ หรือเด็กที่เรียนอยู่ในหลักสูตรของประเทศอังกฤษ แล้วต้องการสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษนะครับ ก่อนอื่น Krutoo ขอให้ความรู้ในเรื่องของการออกแบบหลักสูตรก่อนนะครับ <coughs> มันมีประโยคหลักๆที่เขามักจะพูดกันในเรื่องของการออกแบบหลักสูตรก็คือ the best of study is self study อันนี้หมายถึงการพัฒนา academic perform ของเด็กนักเรียนว่าคุณมีความสามารถในการเรียนรู้แล้วก็ teachable ได้ดีแค่ไหนนะครับ อันที่สองคือ the best of the best is study yourself คุณจะต้องค้นหาตัวเองให้เจอว่าแท้ที่จริงแล้วคุณ born to be อะไร คุณซุสกับคอร์สเรียนอะไรบ้างแค่ไหนแล้วก็อย่างไรนะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนะครับจะถูกใช้เป็น criteria ในขั้นตอนของการคัดคนเข้ามาเรียนของมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะมหาวิทยาลัย top ๆอย่างเช่น Oxford Cambridge อย่างเงี้ยครับ ให้ความสำคัญมาก ๆ ว่าเด็กที่สมัครเข้ามาเรียน จะต้องได้เรียนในสาขาที่เด็กคนนั้น born to be จริง ๆ นะครับ หัวข้อวันนี้คือ timeline to prepare นะครับ ปกติถ้าเราอยากเข้ามหาลัยที่เป็นตัวท็อปอย่างเช่น Oxford Cambridge อย่างเงี้ยครับ เราควรเตรียมตัวล่วงหน้าอย่างน้อย 3-4 ปีนะครับ ปกติ Year 13 เทอม 1 จะเปิดเรียนประมาณต้นเดือน September นะครับ แล้ววันที่ 6 September จะเป็นวันแรกในการยื่นแอปพลิเคชันสำหรับเด็กที่ต้องการสมัครเข้าเรียน Top University อย่างเช่น Oxford Cambridge หรือสำหรับเด็กที่ต้องการเข้าเรียน Medicine นะครับ วันสุดท้ายสำหรับ Oxbridge และ Medicine คือวันที่ 15 October นะครับ คลิปนี้ Krutoo ขอโฟกัสเฉพาะเด็กที่ต้องการสมัคร Oxbridge หรือเด็กที่ต้องการสมัคร Medicine ก่อนนะครับ การเตรียมตัวล่วงหน้า 4 ปีเริ่มจากปลายของ Year 8 นะครับ เทอม 3 ของ Year 8 เนี่ย ถ้าเด็กได้เรียนใน Top School หรือ school อันดับต้นๆของประเทศอังกฤษนะครับ เขาจะทำ Career Testing แบบ serious มาก ๆ นะครับ Career Testing ดูอะไรบ้าง 1 ดู Interesting ของเด็ก 2 ดู Personality นะครับ 3 ก็คือดู Aptitude ก็คือดู IQ แต่ละด้านของเด็กนะครับ จากนั้นพอขึ้น Year 9 เทอม 1 นะครับ ถ้าเป็นกลุ่มโรงเรียน top ก็จะถามเด็กแล้วว่า คุณจะเลือก IGCSE อะไรบ้าง เด็กก็จะระบุ IGCSE ไปประมาณ 9-11 ตัวนะครับ <coughs> ช่วงนี้เป็นช่วงของ IGCSE preparation นะครับ พอ Year 9 เทอม 3 โรงเรียนจะให้เด็ก firm แล้วครับว่า IGCSE 9-10 ตัวที่คุณจะเลือกเรียนนั้นคืออะไรนะครับ พอเด็กขึ้น Year 10 นะครับ โรงเรียนจะ speed เนื้อหา IGCSE แบบเต็มที่นะครับ ตอนที่เด็กอยู่ Year 10 เทอม 1 นะครับ เด็กเขาจะเริ่มชัดเจนแล้วครับว่าเขาสนใจอะไร ยกตัวอย่างเด็กคนหนึ่งนะครับเขาพอ Year 10 เทอม 1 เขารู้แล้วว่าตัวแรกที่สนใจมาก ๆ คือ Computer Science ตัวที่ 2 คือ Pure Mathematics ตัวที่ 3 คือ Pure Physics และตัวสุดท้ายก็คือ Engineer นะครับ แต่ว่าเขายังไม่รู้ว่าตัวไหนคือตัวที่ดีที่สุด แล้วก็เหมาะที่สุดสำหรับเขานะครับ สิ่งที่ Krutoo แนะนำให้เด็กพวกนี้ทำก็คือ การเข้าไป print course syllabus ของมหาลัยออกมาอ่านเลย พอ Year 10 เทอม2เนี่ยครับเขาจะเริ่มพัฒนา personal statement ครั้งที่ 1 แล้วครับ คราวนี้เรามาอยู่ดูใน Year 11 นะครับ ปกติ Year 11 เทอม 1 นะครับ เด็กทุกคนจะเรียน IGCSE จบหมดแล้ว 100%เทอม 1 ของ Year 11 เป็นเทอมของการทำ revision ของเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ปลายของเทอม 1 เป็นช่วงของการสมัครเข้าเรียน Summer Camp ช่วงปิดเทอมตอนจบ 11 ครึ่ง 12 เป็นช่วงของการสมัครเข้า Top School ที่เด็กต้องการไปเรียนต่อใน Year 12 และเป็นช่วงของการสอบชิง scholar นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กได้เตรียม Personal Statement ล่วงหน้าตั้งแต่ Year 10 เทอม 2 นะครับ ตอนที่ชิง scholar และมีการสัมภาษณ์เนี่ย เด็กจะตอบทุกอย่างได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพ เด็กจะเลือกวิชาใน Year 12 ได้ถูกต้องแล้วก็ตรงตามเป้าหมายทั้งหมดของเด็กคนนั้นที่ต้องการเข้าไปเรียนนะครับ พอเด็กจบ Year 11 ไป Summer Camp นะครับ เด็กจะต้องบวกด้วยการทำ Work Experience ประมาณ 1-2 ที่ ซึ่งกลับมาในเด็กคนเดิมที่ Krutoo ยกตัวอย่างนะครับ เขาอาจจะไปทำ Work Experience ทางด้านของ Computer Science เขาอาจจะไปทำ Work Experience ทางด้านของ Engineer เขาอาจจะไปทำ Summer Camp ในกลุ่มของ Pure Science Pure Math และก็ Pure Physics แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อเขาขึ้น Year 12 เขาต้องตัดสินใจแล้วครับว่า A Level 3 ตัวถึง 4 ตัวเขาจะเรียนอะไร ก่อนขึ้น Year 12 เขา Final แล้วว่า University เขาจะเรียนอะไร สมมติเด็กคนนี้ได้ final แล้วว่าเขาจะเรียน Computer Science ในมหาวิทยาลัยนะครับ Year 12 เขาก็จะมี Math มี Further Math มี Physics แล้วก็มี Computer Science คราวนี้ปกติเนี่ยโรงเรียนเขาจะจัดสัดส่วนเนื้อหาของ Year 12 และ Year 13 ไว้คือ 80 120 ถามว่าทำไมจึงลดเนื้อหาใน Year 12 ลงนะครับ Year 12 ทั้งปีนะครับ เด็กจะต้อง develop personal statement เพื่อใช้ในการยื่นมหาลัยตอน Year 13 เทอม 1 เด็กจะต้อง develop reference ร่วมกับคุณครู เพื่อใช้ในการยื่นเข้ามหาลัยตอน Year 13 เทอม 1 เด็กจะต้องเตรียม extra test และที่สำคัญที่สุดอีกตัวหนึ่งก็คือใน Year 12 เด็กจะต้องทำ interview training เพื่อที่จะสมัครเข้า Oxford Cambridge และจะต้อง interview นะครับ คราวนี้ Krutoo โฟกัสแคบเข้าไปอีกเรื่องของ extra test ที่เด็กจะต้องเตรียมใน Year 12 อย่างเด็กต้องการเรียน Law นะครับ ของ Cambridge จะมี Cambridge Law Test นะครับ แต่ของมหาลัยอื่นๆ จะมี LNAT ให้เด็กต้องสอบ ซึ่งข้อสอบตรงนี้ครับ ถ้าเด็กไม่ได้อ่าน ไม่ได้ซ้อมทำ ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน ยากมากที่เด็กจะทำคะแนนที่ดีพอและสามารถเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยได้นะครับ สมมติเด็กต้องการเรียน Pure Mathematics สำหรับ Oxford กับ Imperial เด็กต้องสอบ MAT เขาเรียก Math Test นะครับ หรือว่าสำหรับ Cambridge กับ Warwick เด็กต้องสอบ Step Test สำหรับ Durham หรือ Lancaster เด็กต้อง Test Mathematics ของ University โดยตรง ซึ่งสำคัญที่สุดเลยคือการหาตัวอย่างข้อสอบเก่ามาซ้อมทำนะครับสำหรับเด็กที่ต้องการเรียน Medicine เด็กจะต้องมีสอบ BMAT นะครับสำหรับกลุ่มของ Cambridge นะครับแล้วก็ Oxford เด็กต้องสอบ GAMCET นะครับสำหรับมหาลัย Cardiff Exeter อะไรเงี้ยนะครับ ต้องสอบ UCAT สำหรับมหาลัยอื่น ๆ ที่เหลือ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กไม่ได้print course syllabus มาศึกษาล่วงหน้า ยากมากที่เด็กจะรู้ว่าเขาจะต้องเตรียมเลือกสอบตัวความถนัดหรือ extra test ตัวไหนนะครับ บทสรุปของทั้งหมดเลยก็คือ ถ้าต้องการเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยดีๆ ในประเทศอังกฤษนะครับ เด็กควรจะเตรียมตัวล่วงหน้าอย่างน้อย 3-4 ปี แต่ละปีเนี่ยมีฟังก์ชันที่ชัดเจนว่าเขาต้องเตรียมอะไรบ้าง เขาต้องทำอะไรบ้าง ทำอะไรเพื่ออะไร แค่ไหน แล้วก็อย่างไรนะครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ ต้องการ รู้รายละเอียดที่มากกว่านี้ครับ ก็แนะนำว่าเข้ามาคุยกับทีมงาน ที่มีความรู้ในการเตรียมเด็กเพื่อเข้า Top University นะครับ